3, 2, 1, let's go!
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงมาให้เด็กๆดูทั้งหมด3ชนิดนะคะสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะกินอาหารที่แตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงตัวแรกกันค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวแรกนะคะก็คือปลานะคะอาหารของปลาก็คืออาหารปลาที่เป็นเม็ดๆนะคะที่มีขายตามท้องตลาดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแมวนะคะอาหารของแมวก็คือปลาค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระต่ายค่ะเด็กๆอาหารของกระต่ายก็คือแครอทนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ใบงานของคุณครูนั้นนะคะไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะโยงเส้น นะคะจาก รูปสัตว์นะคะไปหาอาหารของสัตว์ต่างๆให้ถูกต้องนะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดจะกินอาหารอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราดูภาพแรกกันก่อนนะคะภาพแรกนะคะก็จะเป็นปลานะคะปลาก็จะอยู่ในโหลนะคะอยู่ในขวดโหลนะคะอยู่ในตู้ปลาค่ะ เดี๋ยว เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าสัตว์แต่ละชนิดกินอาหารอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะปลานะคะเด็กๆว่าอาหารปลาคืออะไรคะระหว่าง ปลา แล้วก็อาหารปลา แล้วก็แครอทค่ะ อาหารของปลานั้นนะคะก็คืออาหารปลานะคะเด็กๆที่เป็นซองสีแดงๆนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะโยงรูปภาพปลานะคะมาหาอาหารปลาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรูปแมวค่ะเด็กๆคะแมวเหมียวของเรากินอะไรเอ่ย แมวเหมียวนั้นก็จะกินปลาค่ะเด็กๆดังนั้นนะคะเด็กๆก็ต้องโยงแมวเหมียวมาหาปลาค่ะ โยงมาเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระต่ายค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ้ากระต่ายน้อยกินอะไรเป็นอาหารคะ เจ้ากระต่ายน้อยก็จะกินแครอทเป็นอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆดังนั้นนะคะเด็กๆก็ต้องโยงเจ้ากระต่ายน้อยมาหาแครอทค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆใบงานของคุณครูนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆทำใบงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ